ขายเด้อพี่น้องสามบาทเจ็ดสิบ มันรวมครับสามบาทเจ็ดสิบ ลานเจโบ บ้านปอแดง ตำบลเลิงแฝก ดูการนำมันลงครับ โกยลงแบบนี้แหละมาสุดหล่อ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เอามาหน่อยแท้ ยังไงล่ะ เถ้าแก่โกยเองเหมือนได้เนี่ย จัดหนักจัดเต็ม สามบาทเจ็ดสิบครับ มันรวม จัดมาเลยครับ พิกัด บ้านปอแดง ลานเจโบ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก